มาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของผลการเรียนออนไลน์นะครับ แบบเลือกภาคเรียน ผมทำไว้สามรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็เป็นการเลือกภาคเรียน แล้วก็พิมพ์เลข สิบสาม หลักเข้าไป อันนี้ก็จะมีแต่ตารางนะครับ มีตาราง มีคะแนนรวม มีเกรด ภาคเรียนที่สองนี่ก็จะเป็นภาคเรียนที่สองนะครับ ส่วนรูปแบบที่สอง รูปแบบที่สองนี่จะมีไฟล์ PDF ด้วยนะครับ ก็เป็นไฟล์รายงาน ไฟล์สรุปเป็นรายงาน มันจะเรียกเป็น PDF ขึ้นมานะครับ กรณีที่ยังไม่ได้สร้างไฟล์ PDF นะครับ อย่างเช่นเทอมสองเนี่ยยังไม่ได้สร้างไฟล์ PDF ค้นหาได้ปุ๊บก็จะมีรายวิชา มีคะแนน มีเกรดนะครับ มีชื่อ มีชั้น มีภาคเรียน ไฟล์ PDF เดี๋ยวยังไม่สร้าง มันก็มันก็จะสร้างให้นะครับ พอถ้ายังไม่สร้างมันก็จะกดสร้างให้ ก็ต้องรอสักครู่หนึ่ง รอมันสร้างไฟล์แป๊บหนึ่ง สร้างเสร็จมันก็จะเอาไฟล์ PDF ขึ้นมาแสดงแบบนี้นะครับพอสร้างเสร็จแล้วเราก็กดดูได้ทีนี้ ก็ไม่ต้องสร้างใหม่นะครับ ถึงเราจะเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ เข้ามาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะ refresh ก่อน ออกไปก่อน ออกจากหน้านี้ก่อนนะครับ ภาคเรียนที่สอง เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เข้ามาดูไฟล์ PDF ก็เป็นไฟล์เดิม อันนี้เป็นไฟล์เดิมนะครับ ไม่ได้สร้างใหม่แต่ว่าถ้ายังไม่ได้สร้าง อย่างคนนี้ยังไม่ได้สร้างนะครับ สามสามสาม ในภาคเรียนที่สองนะ ถ้ายังไม่ได้สร้าง พอเรากด เดี๋ยวผม refresh ก่อน ภาคเรียนที่สอง สามสามสาม นะครับ เป็นคนนี้ อันนี้ไม่ได้สร้าง พอกดปุ๊บ นี่มันก็จะสร้างไฟล์ PDF ให้ ก็ต้องรอสักครู่หนึ่งได้แล้วนะครับ โอเค และอีกแบบนึงนะครับ อันนี้แบบที่สาม อันนี้ผมทำเป็นรูปแบบของเป็น navbar นะครับ เป็น navbar แล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆเป็น admin dashboard วิธีการใช้งานก็ต้องมาเลือกภาคเรียนก่อน เลือกภาคเรียนตรงนี้ ภาคเรียนที่หนึ่งตรงนี้ก็เปลี่ยนไป อันนี้ก็เลือกภาคเรียนที่สองนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งก็เหมือนเดิมก็กดค้นหา แต่ว่าการเรียกข้อมูลต่างๆก็จะมาใช้ทางฝั่งนี้ อันนี้รายงานก็คือตัวนี้แหละนะครับ คือตัวนี้ ส่วน PDF ก็มากดตรงนี้ ก็รอสักครู่หนึ่งก็เปิดขึ้นมา แต่นี้มันจะเปิดมาในนี้เลยไม่ใช่เป็นแบบ Sweet Alert เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้จะเป็น Sweet Alert นะครับเราก็กลับมาดูตารางรายงานได้ หรือกลับไปดู PDF ก็ได้ครับ PDF ก็จะไปดึงมาจากฐานข้อมูลจากชีตนะครับ ดึงไฟล์ PDF ดึงลิงก์ PDF มาแสดง ถ้าจะค้นหาใหม่ครับก็มากด ภาคเรียนที่หนึ่ง สามสามสาม อย่างนี้นะครับ PDF โอเค ทีนี้ถ้า ภาคเรียนที่สองเนี่ยยังไม่ได้สร้างไฟล์ PDF นะครับก็ ภาคเรียนที่สองก็มาเลือกภาคเรียนที่สองก่อนแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถ้าเรา ถ้าเรามาคลิกโดยที่เรายังไม่เลือก ยังไม่เลือกตัวภาค มันก็บอกว่ากรุณาเลือก เลือกภาคเรียนก่อน เราเลือกภาคเรียนปุ๊บ กดค้นหายังไม่ใส่เลขสิบสามก็มีเตือนขึ้นมาว่ากรุณาพิมพ์เลขสิบสามหลักนะครับ ก็กดค้นหา ทีนี้ตัว PDF เนี่ยอันนี้มันยังไม่สร้างนะครับผมก็ลองมากดตรงนี้ มันก็จะสร้างให้ทีนี้ รอสักครู่หนึ่งกำลังสร้างแล้วนะครับลักษณะคล้ายกันกับ ตัว ระบบที่แล้วนะครับระบบที่สอง รอสักครู่หนึ่งพอสร้างปุ๊บมันจะก็แสดงขึ้นมาตรงนี้เลยใต้ตัวค้นหานี้ พอสร้างแล้วก็ไม่ต้องสร้างอีกก็กลับมาดูตารางได้นะครับแล้วก็ PDF ก็เป็นไฟล์เดิม โอเคนะครับ สามระบบนี้ผมจะเอาไว้ในระบบพร้อมใช้งานนะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับท่านใดสนใจ นำไปใช้ก็เรียนเชิญที่ ลิงก์ข้างล่างนะครับ